ครับ สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับผมนะครับ P.PRAROP ศูนย์ติวราชการพัทลุง ซึ่งก็เป็นประจำนะครับในแต่ละวัน ผมก็จะมีในส่วนของข้อมูลข่าวสารที่เกี่ยวข้องกับการสอบบรรจุเข้ารับราชการ ตลอดจนแนวข้อสอบ สรุปเนื้อหาสาระต่างๆนะครับ มาพูดคุยให้กับทุกๆท่านได้รับชมรับฟังกัน โดยเฉพาะน้องๆนะครับที่กำลังเตรียมตัวสอบบรรจุเข้ารับราชการกันอยู่ หรือว่าพี่ๆนะครับที่ กำลังเตรียมตัวในการสอบเลื่อนระดับเลื่อนตำแหน่งต่างๆกัน ก็หวังว่านะครับแนวข้อสอบที่ผมได้เอามาพูดคุยเนี่ยนะครับคงจะเป็นประโยชน์ได้ไม่มากก็น้อย นะครับก็ รับชมรับฟังแล้วถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับหรือว่ากดคอมเมนต์ ใดๆกันมาพูดคุยกันก็ได้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังช่องนี้นะครับวันนี้ก็จะเป็นเรื่องของแนวข้อสอบการวางแผนเชิงกลยุทธ์นะครับซึ่งได้จัดทำเอาไว้ในเดือนกุมภาพันธ์ 2566 นี้เองนะครับเรามาดูกันที่ข้อที่ 1 เกี่ยวกับการวางแผนเชิงกลยุทธ์ข้อใดต่อไปนี้กล่าวไม่ถูกต้อง กอไก่นะครับการวางแผนเชิงกลยุทธ์ก็คือการวางแผนที่มีการกำหนดวิสัยทัศน์ เป้าหมายระยะสั้นระยะกลางและระยะยาวที่แน่ชัดนะครับการวางแผนกลยุทธ์ก็คือการวางแผนที่มันมอง ไกลๆแล้ว เป็นการฉกฉวยความได้เปรียบนะครับมองกันไปที่เรื่องของการแข่งขันว่าเราจะชนะ ได้อย่างไรอันนี้คือการวางแผนเชิงกลยุทธ์นะครับ ต่อไปก็ขอไข่การวางแผนเชิงกลยุทธ์ต้องมีการวิเคราะห์อนาคตการวิเคราะห์อนาคต ได้แก่อะไรครับได้แก่การทำ SWOT นะครับการทำ SWOT ซึ่งจะต้องวิเคราะห์ทั้งภายนอกภายในนะครับจุดแข็งจุดอ่อนโอกาสอุปสรรคหรือภัยคุกคามนะครับและต้องคิดเชิงการแข่งขันนะครับเหมือนที่ผมบอกมาในเบื้องต้นนะครับว่าการวางแผนเชิงกลยุทธ์มันต่างกับการวางแผนแบบธรรมดาการวางแผนทั่วๆไปนะก็คือการวางแผนว่าจะทำอะไรโดยกำหนดลำดับขั้นตอนต่างๆไปนะครับ แล้วก็ให้งานนั้นมันสำเร็จ แต่การวางแผนหรือการคิดเชิงกลยุทธ์เนี่ยนะครับมันต้องคิดถึงการชนะ นะครับมันต้องคิดในเชิงของการแข่งขันนะครับอย่างเช่น ในการศึกสงครามนะครับเราจะวางกลยุทธ์ยังไงให้เราชนะฝ่ายข้าศึกได้ในเชิงธุรกิจก็เช่นเดียวกันนะครับเราจะทำยังไงเราชนะคู่แข่งได้อันนี้มันต้องมีการวางแผนเชิงกลยุทธ์ขึ้นมา กอควายนะครับการวางแผนเชิงกลยุทธ์ต้องการระบบการทำงานที่มีความสามารถในการปรับตัวสูงนะครับเราใช้การวิเคราะห์อนาคตใช่ไหมครับในเมื่อเราใช้การวิเคราะห์อนาคตแปลว่ามันไม่ใช่สิ่งที่แน่นอน 100% เพราะฉะนั้นเมื่อมันมีเหตุการณ์มันเปลี่ยนแปลงขึ้นในอนาคตมันก็ต้องมีความสามารถในการปรับตัวสูง งองูก็กอและขอกล่าวไม่ถูกต้องจอจานไม่มีข้อใดกล่าวไม่ถูกต้องสำหรับคำตอบข้อนี้นะครับมันมีอยู่ข้อหนึ่งที่กล่าวไม่ถูกต้องก็คือข้อกอไก่นะครับสาเหตุที่ข้อกอไก่กล่าวไม่ถูกต้องเพราะว่ากอไก่บอกว่าการวางแผนเชิงกลยุทธ์ คือการวางแผนที่กำหนด มีการกำหนดวิสัยทัศน์อันนี้ถูกต้องเลยนะครับอีก10ปี20ปีนะครับจะทำ อะไร ให้สำเร็จ นะครับ กำหนดเป้าหมายระยะสั้น ระยะกลางและระยะยาวที่ถูกต้องนะครับ การวางแผนเชิงกลยุทธ์คือการวางแผนที่มีการกำหนดวิสัยทัศน์แล้วก็มีการกำหนดเป้าหมายระยะยาวที่แน่ชัดว่าอนาคตนะครับเราจะทำอะไรให้สำเร็จ แต่เป้าหมายระยะสั้นวันนี้พรุ่งนี้นะครับอันนี้ไม่ต้องมีเพราะฉะนั้นอันนี้ตรงนี้ผิด ต่อไปก็2นะครับ เกี่ยวกับการวางแผนกลยุทธ์นะครับข้อใดต่อไปนี้กล่าวถึงความสัมพันธ์ไม่ถูกต้อง นะครับการวางแผนกลยุทธ์เนี่ยจริงๆมันก็จะเป็นการตอบคำถามที่สำคัญอยู่3ประการก็คือตอบคำถามที่ว่าปัจจุบันเนี่ยเราอยู่ณจุดไหนนะครับเราอยู่ณจุดไหนแล้วในอนาคตเนี่ยเราจะไปสู่จุดใด นะครับเรารู้ตัวเราเองแล้วตอนนี้ว่าเราอยู่จุดไหนจุดที่เราจะไปในอนาคตคือจุดใด แล้วคำถามตัวที่ถามก็คือเราจะไปสู่จุดนั้นได้อย่างไรอันนี้3ตัวสำคัญเลยของการวางแผนเชิงกลยุทธ์ ทีนี้นะครับความสัมพันธ์นะครับโจทย์ถามเรื่องของความสัมพันธ์ว่าไม่ถูกต้องการตอบคำถามว่าปัจจุบันเราอยู่ณจุดไหน เราอยู่ณจุดไหนก็คือทำให้เรารู้ตัวเราเองมันก็มาจากการทำ SWOT analysis ซึ่งก็ถูกต้องนะครับ ต่อไป2นะครับการตอบคำถามว่าอนาคตเราต้องการไปสู่จุดใด นะครับคือการกำหนดวิสัยทัศน์และทิศทาง ขององค์กรนะครับก็คืออีก10ปี20ปีข้างหน้าเราจะไปสู่จุดไหนนะครับก็คือการกำหนดวิสัยทัศน์ใช่ไหมครับอย่างเช่น อีก20ปีข้างหน้าหรืออีกในปี 2580 นะครับประเทศไทยจะเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วอันนี้คือจุดมุ่งหมายที่อยู่ในอนาคตนั่นก็คือการกำหนดวิสัยทัศน์ กควายการตอบคำถามว่าเราจะไปสู่จุดนั้นได้อย่างไรคือขั้นตอนของการกำหนดกลยุทธ์และก็เป้าหมายนะครับงองูเราต้องทำหรือต้องมีการปรับเปลี่ยนอะไรบ้างเพื่อให้ไปถึงจุดหมายคือขั้นตอนของการแปลงกลยุทธ์ไปสู่ปฏิบัติจอจานไม่มีข้อใดกล่าวไม่ถูกต้อง คำตอบนะครับข้อที่กล่าวไม่ถูกต้องก็คือข้อคอควายสาเหตุที่ข้อคอควายกล่าวไม่ถูกต้องเพราะว่าไอการตอบคำถามว่าเราจะไปสู่จุดนั้นได้อย่างไรก็คือ วิธีการใช่ไหมครับหนทางที่เราจะไปสู่จุดนั้นไม่ใช่จุด ที่เราจะต้องทำให้สำเร็จ มันเป็นวิธีการเพราะฉะนั้นวิธีการก็คือ การกำหนดกลยุทธ์นั่นเองนะครับส่วนเป้าหมายเนี่ยไม่ใช่ โจทย์ถามว่าข้อใดกล่าวไม่ถูกต้องจึงตอบข้อคอควายก็ เช้านี้นะครับเดี๋ยวเอาสั้นๆเอาไว้2ข้อก่อนนะครับใครสนใจที่อยากได้ไฟล์ข้อสอบนะครับหรือว่าใครสนใจที่จะ ติวออนไลน์นะครับอันนี้ก็เป็น ไฟล์สำหรับการใช้ติว ออนไลน์นะครับหลักสูตรนายอำเภอ2566ก็ add ไลน์กันมาได้นะครับที่เบอร์ 0935804018 นะครับ ไปเพิ่มเพื่อนด้วย ID Line แล้วก็ใส่หมายเลขอันนี้ก็ไปนะครับ 0935804018 ไม่ใช่ค้นหาด้วยเบอร์โทรศัพท์นะครับแต่ต้องไปเพิ่มเพื่อนด้วย ID Line ก็พบกันคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะขอจบเอาไว้เพียงแค่นี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ